สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเตา Coleman 533 นะครับ ถ้าเตา Coleman 533 อ่ะไม่มีเกจวัดนะครับ ตัวนี้นะครับเราควรสูบลม เข้าไป ในเตาเนี่ยประมาณกี่ครั้งนะครับ ถ้าไม่มีเกจตัวนี้นะครับ ถึงจะใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเติม น้ำมันก่อนนะครับ เตาตัวนี้เป็นเตาที่ใช้งานได้ดีเตาหนึ่งเลยนะครับทนทานครับไอตัวนี้เคยตกน้ำไปเลยนะครับ ก็คือสามารถยังใช้ได้อยู่นะครับแค่ถ่ายเอาน้ำมันในถังนี้ออกให้หมดทิ้งไปแล้วครับแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปใหม่ก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับ ทนมากครับทนทานมากตัวนี้ ใช้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เติมตัวนี้ก็จะประมาณใกล้เคียงกับตะเกียงไซส์กลางนะครับ ก็จะประมาณ2กรวยตัวนี้นะครับ อันนี้1ครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งที่2แค่นี้พอครับ ก็ นี่สะบัดน้อย เดี๋ยวมาส่องดูนะครับว่า น้ำมันในถังอะเติมเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยส่องประมาณ2กระบวยนะครับมันจะอยู่ประมาณตรงไหน นี่ครับอยู่ประมาณ แค่ตรงนี้เองนะครับ อย่างเงี้ยแค่เนี้ย แล้วก็ ใส่ตัวนี้มานะครับเราจะได้รู้ว่า สูบลมเท่าไหร่ถึงจะพอดีกับ เตา Coleman 533 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้กับเตา พวก Coleman 508 หรือ อะไร ได้เหมือนกันนะครับหลักการคล้ายๆกัน เดี๋ยวลองสูบลมเลยนะครับว่าจะใช้ประมาณกี่ครั้งนะครับ เรานับเอาจำนวนบาร์เอานะครับก็คือภายในช่องสีเขียวเนี่ยก็คือใช้งานได้ครับ ถ้าจะให้ดีก็2บาร์ดีกว่าครับ มันมี1ถึง3บาร์เนี่ยจะใช้งานได้หลังจาก3บาร์ไปแล้วมันจะ ลมมันจะเยอะไปครับไม่ควรครับต่ำกว่า1บาร์ก็น้อยไปครับเดี๋ยวสูบเลยนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 10 11 12 13 14 5 6 4 2 1 2 2 3 4 2 5 6 7 9 10 11 12 13 14 8 19 50 51 52 อันนี้60ครั้งนะครับก็เกือบ2บาร์นะครับอีกหน่อยนึงครับ ก็สูบไปประมาณ 70 ครั้งนะครับ ก็จะได้ 2 บาร์พอดีนะครับ นี่ครับ ประมาณ 70 ครั้งนะครับ ใกล้เคียง 2 บาร์เลยนะครับ เดี๋ยวลองจุดดูนะครับ ใช้ตัวนี้เหมือนเช่นเคยครับ ไฟแช็กของโซโตะนะครับ Made in Japan นะครับ ก่อนตอนในจุดนี้ก็คือต้องจุดตรงนี้ก่อนนะครับ ไฟแช็ก อย่างนี้นะครับ แล้วค่อยเปิดวาล์วตรงนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ใช้งานได้ครับ โอเคครับ นี่ครับ รอให้ตัวนี้จะเป็น สีฟ้า ก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นไฟ ลุกแบบนี้อยู่นะครับ รอให้มันเป็นสีฟ้าก็คือใช้งานได้ครับ ครับ เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเต็มที่ได้เลยครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดเต็มที่ แรงอยู่นะครับ แรงมากเลย ระหว่างที่ไฟติดอยู่เนี้ย เราสามารถเติมลมเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เติมได้นะครับ มันจะยิ่งแรงกว่าเดิม แต่ให้อยู่ในช่วงสีเขียวเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ สรุปนะครับ เติมลมไปประมาณ 70 ครั้งนะครับ เติมน้ำมันแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เติมลมไปประมาณ 70 ครั้ง ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับ เตา Coleman 533 ทนทานครับตัวนี้ ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ